โห น่าอายเนาะ มีแฟนเป็นเด็กล้างจาน นี่ฉันได้งานแล้วเหรอ
ใช่ครับ คุณถูกสัมภาษณ์โดยท่านประธานบริษัทของเรา
นี่พี่เอกแฟนเราเองแหละพี่เอก เอ้าลุง
อ่ะ ไอซ์
สวัสดีครับ
ใครอะไอซ์
อ๋อ นี่พี่เอกแฟนเราเองแหละพี่เอกนี่ลุงเพื่อนไหนนะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เช่นกันค่ะ เออเออ ฉันไปก่อนนะ พอดีมีธุระ โอเค
ไว้เจอกันนะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
นี่ค่ะ เอกสารสสมัครงานของดิฉันค่ะ
ขอดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
คุณสมบัติของคุณเนี่ยตรงกับที่เราต้องการพอดีเลยนะครับ แต่ว่าตำแหน่งผู้จัดการแผนกจัดซื้อเนี่ยมันสำคัญมาก ยังไงผมขอตรวจดูเอกสารให้เรียบร้อยอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้นำเข้าห้องประชุม และยังไงก็จะนัดสัมภาษณ์คุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราจะพยายามติดต่อไปภายในอาทิตย์หน้านะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณพรครับ ขอเชิญคนต่อไปได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เออแล้ววันนี้แกไม่พาแฟนมาด้วยเหรอ
อืม วันนี้พี่เอกไปทำงานนะแก
เอ้าไม่มีวันหยุดเหรอวันนี้ก็วันอาทิตย์นะ
ไม่มีหรอกวันหยุดอ่ะนอกจากพี่เอกเขาจะหยุดเองน่ะ
อืมก็อย่างว่าแหละนะเป็นแค่เด็กล้างจานเนาะไม่ใช่ผู้จัดการร้านอาหารซะหน่อยเนาะ จะมีวันหยุดได้ยังไง เออเนี่ยฉันถามจริงๆเถอะ แกไม่อายคนหรือยังไงที่มีแฟนเป็นเด็กล้างจานอะฮะ
ใครจะไปเหมือนแกล่ะลุง
ก็นั่นสินะ สำหรับฉันนะต้องเป็นผู้จัดการเท่านั้น ส่วนเธออะ มีแฟนเป็นแค่เด็กล้างจานโอ้ย แล้วเมื่อไหร่จะรวยกันล่ะฮะ เออเออ งั้นฉันไปก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เจอกัน
โอเคไว้เจอกันนะ
อืม กาแฟแก้วหนึ่งจ้ะ
ได้ครับสักครู่นะครับ
อ้าวไอ้ เธอก็มาเป็นเด็กล้างจานเหมือนกันเหรอเนี่ย ฮะ
อ๋อ วันนี้มาช่วยพี่เอกน่ะพอดีว่าลูกค้าเยอะ
โอ้ โห น่าอายเนาะ มีแฟนเป็นเด็กล้างจาน โอ้ย เนี่ยหน้าตาเธอก็สวยนะ จะหาแฟนดีกว่านี้รวยกว่านี้ไม่ได้เหรอฮะ
กาแฟที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบใจจ้ะ เด็กล้างจาน โอ๊ย โอเค ฉันไปก่อนแล้วกันนะ พอดีมีธุระ
ส่งบิลมาเก็บที่ผมก็ได้เลยนะครับ หรือคุณจะมาหาผมก็ได้
อ้าวลุง จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยพอดีฉันจะไปฟังผลที่สัมภาษณ์งานเป็นผู้จัดการไว้อะ
อืม
ส่วนเธอก็เช็ดจานล้างจานเช็ดแก้วอยู่อย่างนี้เนาะโอ้ย นี่ เธอหางานใหม่ไม่ได้หรือยังไง ฮะ แถมยังมีแฟนเป็นเด็กล้างจานอีกต่างหาก ถามจริงเถอะ เธอไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือยังไงฮะ
ฉันจะอายทำไมอ่ะ ก็ในเมื่อ
ทำไมต้องอายด้วยอะครับ ก็ในเมื่อมันเป็นอาชีพที่สุจริตอะ
ก็ใช่สินะ เธอก็คงทำได้เป็นแค่เด็กล้างจานเท่านั้นแหละเนาะ อย่างอื่นก็คงทำไม่เป็นอ่ะนะใช่ไหม โอ้ยโอเค ฉันรีบไปแล้วนะ
คุณไม่ต้องไปแล้วเหรอครับคุณลุง
ไหนคุณบอกว่าจะรอสัมภาษณ์ฉันที่บริษัทไงคะ
คุณโชคดีมากนะครับคุณถูกสัมภาษณ์แล้วครับ
นี่ฉันได้งานแล้วเหรอ
ใช่ครับ คุณถูกสัมภาษณ์โดยท่านประธานบริษัทของเรา ที่มีสาขามากกว่าร้อยสาขาทั่วประเทศ
คุณพัดครับ คุณลุงเป็นเพื่อนกับแฟนผมครับ เคสนี้ผมให้คุณเป็นเป็นคนตัดสินใจเองครับ ส่วนผมขอตัวไปล้างจานก่อนนะครับ
ท่านประธานเหรอ
ใช่ครับ คุณลุงครับ ทางบริษัทของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับคุณลุงเข้าร่วมงานกับบริษัทของเราได้นะครับ เหตุผลอะไรเนี่ยคุณลุงพอจะทราบดีแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะครับ ที่ให้ความสนใจบริษัทของเรา ขอบคุณครับ
ค่ะ ฉันขอตัวไปล้างจานก่อนนะ